โอเคครับ ก็ สวัสดีกันด้วยนะครับผม อยู่กับผมนะครับ มิสเตอร์อีเลฟเว่นนะครับผมหมายเลข11นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา เปิดกล่องตามระดับนะครับผม กล่องฟาร์มนะ แล้วก็พร้อมจะรีวิวของในกล่องไปด้วยเลยนะครับ ก็กล่องแต่ละอย่างนี้ได้จากบอสหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือผมจัดเรียงตามลำดับไปแล้วแหละ ก็จะมีกล่องม่วง กล่องส้ม กล่องปีใหม่ กล่องน้ำเงิน กล่องไรเดอร์ กล่องชมพู แล้วก็กล่องทองนะครับผม อันนี้แอดมินเพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยนะครับผม ก็ ใครที่เล่นอยู่ก็อย่าลืมไปฟาร์มไปด้วยนะครับผม อันดับแรกเลยผมจะมา เปิดกล่องม่วงให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม ก็เปิด Open Key นะครับ นี่คือของในกล่องม่วงนะครับผม เดี๋ยวผมดูในนี้ดีกว่านี่ง่ายกว่าเยอะ ก็ในกล่องม่วงนะครับ Box People นะ ก็ของก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็จะมีหัว อะไรนะหัวกล่องเหรอ หัวพีเท หัวกัปตัน หัวลูฟี่ หัว ลายพลอะไรเนี่ย หัวฮัลโหล อะไร ฮัลโหลคิตตี้ ฮัลโหลคิตตี้เหรอ อันนี้ผมไม่รู้จักนะ แต่เคยเห็นอยู่ ไม่รู้ว่าเรียกอะไร อันนี้เดล็อก อันนี้รอ นี่ฮะ หัวอะไรอะ หัวไม้ได้ทำไมไม่เขียนซาโบวะ นี่หัววิช แล้วก็อะไรวะ หัวเชกกี้ กระเป๋า ต่างๆ ตามนี้นะ ก็เกาะ ชุดเกาะ มีด กระเป๋า ก็ในนี้ ผมคิดว่าที่มีแรอยู่ก็มีประมาณแค่ 2-3 ชิ้นนะ ก็อันดับแรกเลยน่าจะเป็นหัวนี่ฮอลโลนะ อันนี้ผมดูจากวัตซีไอไอเก่าเลยนะ ไอไอยุคแรกเลย หัวฮอลโลหนึ่งนะ ในกล่องเนี่ย นี่หนึ่ง แล้วก็ปืนนี้นะ2นะครับ เป้าหมายของคอมโมที่เราจะเอานะครับก็คือ2อันนี้ แล้วก็ เป๋าดาวไม่รู้ว่าแรป่ะนะ แต่ว่าอยู่ในกลางๆแหละ ผมว่า แล้วก็ลูฟี่นะครับ ที่เหลือก็เป็นของ อะไรนะ กลางๆนะครับ ไม่กากและไม่โหดเกินไปนะ โกโลโกโซนะครับ นะครับเป้าหมายเขาบอกไปแล้วนะครับว่าปืนนี้ วาฮัลโล เป๋าเนี่ยเป๋าดาวแล้วก็เป๋าลูฟี่นะครับผม ก็ เราจะไปกันเลยครับปึ๊บ ได้เป๋าเนี่ยเป๋าแล้ว เป๋าแจก ครับกล่องแรกกล่องต่อไป เป๋าลูฟี่ครับมาแล้ว ปึ๊บ ไปเทียบ เป๋าอาร์มี่ครับปึ๊บ โอ้โห เป๋าแจกมาไงเนี่ย ปึ๊บ มีนะครับ กล่องที่5แล้วครับกล่องที่6ปึ๊บ กระเป๋าเล็ก กล่องสุดท้ายครับปึ๊บ หัวคาเมนไรเดอร์นะ <laughs> อันนี้คือของจากกล่องม่วงนะครับนี่ ได้มาอย่างเดียวครับ สลับ80ช่องเลยนะ 80ช่องเลยนะถือว่าเยอะนะเยอะ เยอะพอกับกระเป๋าอันนี้เลยกระเป๋าใหญ่ๆนะแต่ว่าน้ำหนักน้อยครับ ก็ ถามว่าโอเคไหมก็เกลือนะ โอ้บอกเลยว่าเกลือนะครับผมบอกนี้ ก็เกลือนะ ผมว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ใน เนี่ยกล่องม่วงนะ <laughs> โอเคครับต่อมากล่องส้มนะ ปึ๊บ นี่กล่องส้มก็จะมีประมาณนี้เลยเห็นป่ะนี่ นี่กล่องส้มครับในกล่องส้มก็จะมี หลักๆแล้ว QRB ครับ PSG1 ครับปืนโอดินธรรมดา ไอเคียโอซิริสนะ แล้วก็หัวจระเข้หัวตะคูนหัวหมาป่าหัวซูลูหัวลิงหัวนกฮูก แล้วก็หัวอะไรแอดแมนชุดชาโดชุดคุมนะกระเป๋ามิกกี้โคนันชัปเปอร์แล้วก็ปิกาจู ก็ ถ้าพูดถึงในกล่องนี้ครับถือว่าของดีมีเยอะอยู่นะ ของดีมีอยู่มา 4-5 ชิ้นนะ เนี่ย1 QB นะ PG1 2เนี่ยชุดนี้3ชุดคุม3แล้วก็อะไรวะ นี่กระเป๋าชัปเปอร์อันนี้ แล้วก็หัวแอดแมนนะครับ5อย่างนะเนี่ย1 2 3 4 5ครับ ที่เหลือก็อยู่ในระดับโอเคนะไม่ ถือว่ากากก็ถือว่าเล่นได้ นะครับ เป้าหมายมีอยู่5อย่างนี้นะฮะ กล่องแรกเลย1 2 3ปุ๊บ ปืนโอดินครับ ปืนกลโอดินนะครับผมก็ ข้อที่2เลย3 2 1ปุ๊บ เป่าปิกาจู เป่าปิกาจู damage 40ถือว่าโอเคนะ damage แรงอยู่ แล้วก็กระเป๋านะครับ ทอง15ช่องกับน้ำหนัก230นะครับ ก็ ถือว่ากล่องนี้ก็โอเคอยู่นิดหน่อย นิดหน่อยนะ <laughs> มันได้ของแต่ละอย่างนี้ไหม โอ้ยเนาะ เดี๋ยวจะนี่ ต่อมาครับนี่ อันนี้นิวเลนครับนี่กล่องนี้คือว่าดีนะ กล่องนี้ถือว่าดีนะดูดีของแต่ละอย่างโอเค นี่ครับต่อมากล่องปีใหม่นะครับผมก็ หลักๆเลยก็จะมีชุดคิง <laughs> ของโกคู บิ๊กฟูดนะครับ อะไรมีบิ๊กฮอค ปืน QRB ปืนอะไรเนี่ย RM22 นะฮะนี่ ก็ สิ่งที่แรก็มีอยู่ประมาณ3อย่างนะ 3-4 อย่างก็ มีพวกปืนนะเนี่ยพวกปืนทั้งหมด แล้วก็ชุดคิงนะอันนี้น่าจะแรงสุดในกล่องนะครับแล้วก็บิ๊กฟูด แล้วก็หัวโกคูนะ โอเคเป้าหมายของเรามี4ประมาณ7อย่างนี้นะ ไปเลยมีกล่องเดียวด้วยนะ3 2 1ปุ๊บ โอเคครับมีนินจา ไหนตัวดิ เฮ้ย ทำไมมันได้ของอย่างนี้ทำไมนะทำไม เฮ้ย ก็ขอบอกกันครับว่าถ้าเสียขาดขาดหายก็ขออภัยนะครับผมเจ็บคอช่วงนี้นะ ก็ต่อมาเลยครับ บูบอกนะครับผมนี่ กล่องนี้ก็ เดี๋ยวจะอดนะครับมีแต่หัวนะ <laughs> นี่ ก็ขอบอกกันเลยนะครับว่า ในกล่องบูบ็อกเนี่ยอันนี้คือแบบกล่องแรนะแรค่อนข้างสุดเลยนะ ถ้าไม่มีอัปเดตขึ้นมานี่คือ สุดเลยนะของน้ำเงินเนี่ย ก็หลักๆเลยก็จะมี หัว เป็นแต่พวกหัวแล้วก็กระเป๋านะครับสองอย่างสองประเภทนะ อันไหนแรสุดก็นี่นะครับหัวโกคูนะครับเนี่ย นะฮะ หัวโกคูนะ อันนี้มีเป้าหมายเดียวครับคือหัวโกคูครับอย่างเดียวเลย หัวถึกสุดนะ ส่วนกระเป๋าผมไม่รู้นะว่าไหนดีบ้างนะครับ ก็เรามาเปิดกันเลยครับ 3 2 1 อึ๊บ โอ้โหหัวไก่ครับหัวไก่ โอ้ยหัวไก่ ถึงเท่าไหร่วะ โอ้ถึง75โอเค 1 3 2 1ปุ๊บ กระเป๋าหมี สล็อต72ช่อง อะไรวะน้ำหนัก300โคตรจะดีเลยนะ จะดีกับบาร์เลยฮะ โอเคครับ ต่อมาครับกล่องไรเดอร์ครับ ไรเดอร์จะมีแบบพวกชุดไรเดอร์อันนี้เป็นของแอดมินอัปเดตมาเองนะครับ พิเศษนะ ก็ จะมีชุดประมาณนี้ฮะนี่ มีพวกอะไร KR Delta Tiger Punch Hop Pisca แล้วก็อะไรอันต้าประมาณแล้วก็ อะไรเรียวกาเหรอ ผมอ่านถูกอ่านผิดไม่แน่ใจนะครับ ขออภัยด้วย เรียวกาหรือเปล่านี่ครับ ก็ ของในกล่องนี้คือดีนะ ค่อนข้างดีครับ แต่นี่คือถึกสุดนะ สีดำเนี่ย80เลยนะ ใครได้ก็โชคดีไปนะครับก็ ปืนผมอยากได้ปืนนะฮะอันนี้ก็เซตสีดำด้วย เนี่ย4อย่าง5อย่างเนี่ยข้างล่าง5อย่างล่างนะครับก็มี6กล่องนะครับผม ก็เปิดไปแล้วกล่องแรกปึ๊บ อันนี้ก็เป็นรูปแบบใหม่นะครับรูปแบบใหม่การสุ่มนะ ได้ตัวแหละ KR Delta นะ KR Delta ต่อเลย ปึ๊บ หัวอะไรอะ อันต้าเหรอ อันนี้เดลต้าอันนี้อันต้า ไอ้ห่า มาต่อเลย ข้อที่3 ปึ๊บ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  เอ้ยอันต้าวะ เซตอันต้า backpack อันต้านะครับนี่70นะแล้วก็ น้ำหนัก270นะครับผม โอเคมาข้อที่3เลย ปึ๊บ นั่นนั่นเอ้ยข้อที่4ดิไม่ข้อที่3ได้เลย ได้กระเป๋าอีกแล้ว นี่ครับกระเป๋า2นะ ปึ๊บ โอเคมาเปิดมา เฮ้ย เป่าอะไรวะเลียวกะ มาแล้ววะ น้ำหนัก80ช่อง300เอ้ยช่อง80น้ำหนัก300พูดผิด โอเคครับ อ่ะกล่องสุดท้ายอะ ปึ๊บ ได้เลย กระเป๋าอีกแล้ว มึงกลัวไม่มีกูมึงกลัวกูไม่มีกระเป๋าใส่ได้ไงวะเนี่ย โอ้ยเนาะ นี่ครับอันนี้กล่องอะไรวะ อันนี้คือกล่องจาก กล่อง ไรเดอร์นะ6ชิ้นนะครับมีกล่องหัวได้กล่องหัวมาแล้วก็กระเป๋า4ใบนะครับ อันนี้พูดเลยว่าเกลือนะฮะเกลือโคตรโคตรเลยนะครับโคตรโคตรเลยนะ เกลือโคตรโคตรเลยนะ โอ้ยกูจะบ้าตาย กว่าจะได้แต่ละกล่องแต่ละที แต่ละมื้อแต่ละดี ดีเหลือเกิน อันนี้เอาไว้ข้างล่างเดี๋ยวสับสนนะ อันนี้เป่าบู โอเคครับต่อมาก็ กล่องพิงค์นะครับผมพิงค์ นี่ครับกล่องพิงค์ก็ในกล่องนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะมีแค่กระเป๋ากับปืนนะ ถือว่ามันจะดีไหมดีไม่ดีไม่รู้นะ แต่ผมว่าในกระเป๋าบางอันน่าจะมีน้ำหนักกับช่องไม่เท่ากันนะ น่าจะมีอันใดอันหนึ่งเป็นอันแรอยู่ แล้วก็ปืนเนี่ยนะผมยังไม่เห็นมีใครเปิดได้ปืนนะ แล้วผมมีตั้ง9กล่องนะครับหามานะ นี่ครับในกล่องจะมีประมาณนี้กระเป๋า แล้วก็ปืนนะครับผม อันนี้น่าจะดีสุดก็เป็นพวกปืนนะ ไปเลยมันต้องพูดมาทำเพลงละ มาดัดมา พอเลยอนิเมะ BRS ไปต่อเลยอย่างรวดเร็วอนิเมะ อะไรอะ ซื้ออะไรก็ไม่รู้นะเขียนอ่านปึ๊บไป โกฮัง โกฮังโกฮัง โกฮังลูกใครวะลูกโกคูปะ ใช่ลูกโกคูไม่ลูกเบจิต้าเบจิต้าทั้ง เกือบจะผิดคนละ อะไร นารูโตะ เฮ้ยมันไม่มีปืนจริงๆเหรอวะ สองสักก็บอกก็ได้ปืนคนก็ได้เอาอะไรก็ได้ แต่ว่าอันนี้กล่องนี้ไม่คาดหวังอะไรมากครับมีแต่กระเป๋า ไม่คาดหวังไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะ กล่องเนี้ย นี่อนิเมะโซ ซาโออะไร ปึ๊บ กระเป๋าเหมือนเดิมนะ นี่ มีโอ้กระเป๋าอะไรโนดขาว กระเป๋าโนดขาว ตะลุงตะลุงมาอยู่กับตะลุงปึ๊บ เดี๋ยวนะ นี่นะครับกล่องชมพูนี่ไม่ต้องเอ่ยถึงเลยว่าจะได้อะไรนะ <laughs> เนี่ยมีให้เห็นนะ โอเคก็ สล็อต70ช่อง70กับน้ำหนัก300ทุกใบนะวันนี้ อันนี้ไม่คาดหวังนะครับเพราะว่ากระเป๋าเยอะเกิน นะ โอเคเดี๋ยวขอเอาลงมาก่อน โอเคครับนะแล้วกล่องสุดท้ายละกล่องนี้แหละ คือดีฮะแต่ละมื้อแต่ละเดย์นะ นี่เขาก็มีอยู่มานี่ฮะ ก็ นี่กล่องนี้แอดมินเพิ่งอัปเดตมาเลยนะเมื่อนานมาแล้วก็คือเมื่อวานนั่นแหละครับ ก็จะมีเซตมิคุ อะไรอะเซตอะไรวะ อันนี้ตัวชื่อเหรอจำไม่ได้ โรอะไรโรเซ่เหรอ โรเซ่ ลอส ลัก ลัคคัสเหรอ อะไรสุกุ อะไรวะชื่อแต่ละชื่อแม่งอ่านยากอ่านยากเลยกันอะไรวิสาโอเมก้า ปืน เคียวบีอะไรเนี่ยโอเคียวโอเค ที่เหลือเกลือมาละก่อนนี้ขอยาเกลือเลยนะ <laughs> ขอสีทองสักอันหนึ่งอ่ะ เฮ้ยมีขุดได้จะดีสุดเหรอมีสีทองอ่ะ ไปแมวผมมาทำเพลงตายเลยไอ้สัส เปิดรถไม่มอ โอ้โหหัวเลย วิสาท วิสาทถึง78เอ้ย ได้เลยอ่ะแต่ตัวอะไรวะ มองไม่ชัด โหไม่เอาตัววิสาทให้กูอีกนิดเดียว จะครบเสร็จ ถึงเท่าไหร่วะ 78 โอเคกล่องสุดท้ายไปไม่คาดหวังเฮียเลยเปิดไปเลย มาแล้วนะโอเคไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง <laughs> ไอ้สัตว์ โอ้ตาย 75 78โอเคครับก็ เปิดมาแล้วนะนี่ได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็สรุปให้ฟังเลยนะครับผมก็ กล่องม่วงครับนี่ประมาณนี้ นี่เสร็จอย่างนี้คือกล่องม่วงนะฮะ แล้วก็อันนี้กล่องส้มสองอย่างนี้ กล่องส้มแล้วก็มีดแล้วมีดอันนี้กล่องแล้วกล่องปีใหม่ มีกล่องเดียว ได้มีดมา อันนี้กล่องบูฮะบูบ็อกสองอย่าง แล้วก็กล่องไรเดอร์6กล่องนะครับแม่ง แล้วก็กล่องชมพูนะ9กล่องครับแล้วก็กล่องเหลือง3กล่อง โอเคครับหลักๆเลยนะเกลือนะ <laughs> เกลือโคตรๆเลยนะครับคุณผู้ชม เกลือโคตรๆเลยนะอันนี้กูจะบอกเลยเค็มปีนะ ของดีไม่ได้ได้ง่ายๆนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะครับคุณผู้ชม เห็นกล่องดรอปแบบนี้นะมึงอย่าคิดว่าได้ของง่ายนะเฮ้ย นะ โอ้ต่อ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม สำหรับผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ